ค่ะตรงไม้แล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
สวัสดีอ่ะ เดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ ผู้น้อยอะไร
ชื่อ อ่ะ ใจเย็นอ่ะไม่ต้องตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยค่ะ หันหน้าไปทางญาติธรรมนะคะอ่ะ
ครับ
บอกชื่อนามสกุลตนเอาแมสออกก่อน
ผู้น้อย
ผู้น้อยชื่ออะไรคะ
ผมผู้น้อยนายห่วงธรจีนครับ
อ่า
ตั้งตัวตั้งใจจะปฏิบัติธรรม ต่อไปครับ
ค่ะแล้ว
มาจากไหนครับ
นี่คือความตั้งใจเนาะมาจาก
มาจาก สันช่างหินครับ
สันช้างหิน
เห็น
ใครเป็นผู้แนะนำมาเอ่ย
จินตนาครับ
ไหนไหนไหนคะจินตนา ขอยืนหน่อย ไม่รู้จักไม่ได้ใช่ไหมคะอ่ะแล้วทีนี้มาตรงนี้แล้วทีนี้เรามีความประทับใจอะไรในชั้นประชุมธรรม2วันนี้ เอาไมค์ใกล้ๆของผู้น้อยมีไมค์2ตัวแล้วไม่ต้อง <laughs> อ่ะหันหน้าไปบอกญาติธรรม
งามจะ
อ่ะเรามีความประทับใจอะไรใน2วันเนี้ย
มีการเบิกบานจิตใจ
อ๋อ มีความเบิกบานจิตใจ
ครับ
ค่ะ
ตั้งใจดี มีคุณธรรม
มีความตั้งใจใช่ไหมคะนี่คือความประทับใจที่เราจะได้ใน2วันนี้
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีก เราอยากเราปรับปลื้มอ่ะ
มี ความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งที่ดีๆครับ
มีความมุ่ง
ไปแนะนำคนบุคคลที่ ไม่เข้าใจมาปฏิบัติธรรมต่อไปครับ
ว้าตบมือด้วยนะคะ แล้วหลังจากประชุมธรรม2วันเนี้ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเรา2วันเนี้ยเราได้อะไรกลับไปแล้วเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวอะไรเราบ้าง
เอาจะไปทำปฏิบัติธรรมต่อไปครับก้าวหน้า
จะไปปฏิบัติธรรมต่อไปก้าวหน้าค่ะ
ก้าวหน้า
แล้วมีความฝันว่าอยากจะกินเจบ้างไหม
จากกินเจครับ
อ๋อตบมือด้วยเป็นกำลังใจนะคะ
ต่อไปครับ
แล้วข้อที่4ข้อสุดท้าย